สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูสุปราณีหวันชิดนายนะคะ รับผิดชอบสอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนนะคะ เรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะคะ คุณครูก็ได้สรุปเนื้อหานะคะ เนื้อเรื่อง จากความสำคัญของเรื่องนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยอ่านว่ามีใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรและเมื่อไหร่นะคะ จากนั้นก็ให้นักเรียนเนี่ยนำความรู้ที่เราเรียนในวันนี้นะคะ ไปตอบคำถามในแบบฝึกหัดท้ายบทที่คุณครูได้แนบไว้ในท้ายคลิปวิดีโอนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ได้สรุปใจความสำคัญของเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะคะ ให้นักเรียนได้มาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะอ่านนักเรียนเปิดหนังสือภาษาพาทีพร้อมกับคุณครูด้วยก็ได้นะคะ แล้วเราก็มาเรียนกันเลยนะคะสำหรับเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะคะ นี่เป็นเนื้อเรื่องย่อที่คุณครู ย่อมาจากในหนังสือภาษาพาทีอีกทีหนึ่งนะคะเรามาอ่านพร้อมกันเลย กลุ่มมดแดงและกลุ่มมดดำแบ่งหน้าที่การปฏิบัติงานตามหาหมาลายจุดผูกโบสีชมพูของติ๊ดตี โดยมีวิธีการทำงานดังนี้ กลุ่มมดแดงมีหนุ่ยเป็นหัวหน้า ทุกคนร่วมกันวางแผนอย่างมีระบบระเบียบ แบ่งหน้าที่กันทำอย่างชัดเจน ยกมือก่อนแสดงความคิดเห็น ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น โดยนิ่งฟังเมื่อคนอื่นพูด จดบันทึกข้อความและหาข้อสรุปก่อนแยกย้ายกันไปทำงานเป็นคู่ๆ กลุ่มมดดำมีเปียเป็นหัวหน้า ทุกคนต่างพูดแสดงความคิดเห็น ไม่ยอมรับหรือปฏิเสธข้อความ คิดเห็นของคนอื่น ไม่มีข้อสรุปต่างคนต่างแยกย้ายกันทำงานตามใจที่ตัวเองคิดนะคะ สายลับทั้งสองกลุ่มเริ่มปฏิบัติการตามหาหมาของติ๊ดตี โดยกลุ่มมดแดงเริ่มสอบถามน้าหวานด้วยคำพูดที่ไพเราะอ่อนหวาน ส่วนกลุ่มมดดำตะโกนเอะอะ ใช้คำพูดและกิริยาท่าทางที่ไม่สุภาพ ถามลุงใหญ่ นักมายากลซึ่งอยู่ที่หน้าบ้าน ทำให้ลุงใหญ่ตกใจ ทำลูกเหล็กหล่นใส่เท้าจนได้รับบาดเจ็บ และไม่ให้คำตอบ พร้อมกับไล่กลุ่มเด็กๆ สายลับกลุ่มมดดำอีกกลุ่มหนึ่งต่างคนต่างเร่งรีบไปหาข่าวในตลาดจนวิ่งสะดุดก้อนหินล้มคะมำลงไปในกระจาดของป้าแจ่มทำให้ขนมหล่นกระจายกลาดเกลื่อนแล้วพากันวิ่งหนีไปสายลับกลุ่มมดแดงคู่หนึ่งเดินผ่านมาพบจึงช่วยเก็บขนมใส่กระจาดและทำให้ได้ข้อมูลเรื่องหมาของติ๊ตีจากป้าแจ่มว่าหมาของติ๊ตีนั้นได้อยู่ที่บ้านของป้าแจ่มสายลับกลุ่มมดแดงจึงทำภารกิจนี้สำเร็จและได้รับขนมจากป้าแจ่มเป็นรางวัล แล้วนำมาแบ่งให้กลุ่มมดดำกินอีกด้วย ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เรียนเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วยากไหมคะ อ๋อไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพราะครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนนะคะ น่าจะ อ่านตามคุณครูไปด้วยและทำความเข้าใจไปด้วยใช่ไหมคะเหมือนที่คุณครูบอกข้างต้นไปว่าเราต้องอ่านให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ใช่ไหมคะทีนี้คุณครูก็มีใบงานนะคะแบบฝึกหัด เกี่ยวกับเนื้อเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วนี่แหละค่ะก็คือให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำตอบลงในช่องว่างตามเนื้อหาในบทเรียนนะคะแต่ทีนี้นักเรียนนะคะคุณครูให้นักเรียนคัดลอกใส่สมุดวิชาภาษาไทยได้เลยนะคะโดยนักเรียนนะคะเขียนวันที่ได้เลยวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายนนะคะพุทธศักราช 2564 นะคะ เรามาดูกันนะคะข้อที่ 1 นักเรียนก็ลอกโจทย์ไปเลยให้นักเรียนเขียนคำอธิบายให้ถูกต้องอย่างน้อย 3 ประเด็นนะคะ อย่างน้อย 3 ประเด็น เช่นก็ถามว่ากลุ่มมดแดงประสบความสำเร็จเพราะอะไรนักเรียนก็ตอบมาเลยประเด็นที่ 1 คือเพราะกลุ่มมดแดงแบ่งหน้าที่การทำงานให้ความเคารพซึ่งกันและกันยอมรับความคิดเห็นใช้วาจาสุภาพนักเรียนก็มาตอบเป็นข้อๆได้เลยนะคะส่วนกลุ่มมดดำทำงานล้มเหลวเพราะอะไรเราก็ตอบไปเลยเหมือนกันนะคะว่า กลุ่มมดดำต่างคนต่างทำงานไม่สนใจรับฟังความคิดเห็นไม่มีมารยาทและไม่มีความสุภาพอ่อนหวานอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนก็ลอกใส่ในสมุดวิชาภาษาไทยได้เลยนะคะ เรามาดูข้อต่อไปเลย ค่ะข้อที่2นะคะสายลับจิ๋วคือใครนะคะโจทย์ถามว่าสายลับจิ๋วคือใครนักเรียนก็ตอบเลยนะคะว่า อาจจะยกตัวอย่างกลุ่มมดดำกลุ่มมดแดงก็ได้หรือนักเรียนตอบว่ากลุ่มเด็กหญิงชายที่ช่วยกันตามหามาไล่จุดผูกโบสีชมพูของหนูติ๊ตีก็ได้แล้วแต่นะคะต่อไปข้อที่3สายลับจิ๋วกำลังสืบเรื่องอะไร อันนี้ไม่ยากเลยนะคะว่า สายลับจิ๋วเนี่ยเขาสืบอะไรกันนักเรียนถ้าเกิดใครตั้งใจฟังเมื่อกี้นะคะครูเชื่อว่าข้อนี้นักเรียนสามารถตอบได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่4เรามาดูกันเลยนะคะ ข้อที่ 4 ก็ถามว่าลุงใหญ่เดินขโยกเขยกออกมาเปิดประตูคำที่ขีดเส้นใต้มีความหมายตรงกับอะไรขโยกเขยกนะคะนักเรียนถ้าหาความหมายของคำศัพท์ในนี้นะคะนักเรียนเปิดไปท้ายบทได้เลยนะคะก็จะมีคำศัพท์อยู่แล้วก็นักเรียนก็หาความหมายว่าขโยกเขยกหมายถึงอะไรนักเรียนก็ตอบเลยว่าขโยกเขยกหมายถึง จุดๆๆเช่นเดินกระโปรกกระเปรกเดินขโยกเขยกอะไรก็ว่าไปนะคะต่อไปข้อที่ 5 เรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วให้ข้อคิดเรื่องอะไรนะคะข้อคิดที่เราเรียนมาตั้งแต่ ต้นคลิปนะคะนักเรียนถ้าเกิดใครตั้งใจฟังดีๆเราก็จะได้ข้อคิดหลากหลายนะคะนักเรียนจะตอบเป็นข้อก็ได้หรือตอบภาพรวมก็ได้เช่นได้ข้อคิดในเรื่องความสามัคคีการทำงานเป็นทีมเรื่องการพูดจาไพเราะความมีระเบียบวินัยอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนก็ตอบมาให้คุณครูเลยนะคะ เป็นไงคะยากไหม สำหรับนักเรียนนะคะหากมีข้อสงสัยนะคะสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากหนังสือภาษาพาทีนะคะเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะคะที่เราได้เรียนไปวันนี้ครูเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนนะคะที่ตั้งใจฟังแล้วก็เปิดหนังสือภาษาพาทีควบคู่กับคุณครูไปก็จะทำให้นักเรียนเข้าใจเนื้อหาในบทเรียนมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาพบกันตอนเปิดเทอมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ